สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวเหตุการณ์ที่ปิดโรงพยาบาลในค่ายอพยพค่ายผู้ลี้ภัยบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระอำเภอท่าสองยางของจังหวัดตาก เรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ค่อยมีช่องใดนำมาพูดนำมาคุยนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปค้นคว้าได้ไปค้นหา แล้วก็ไปพบกับข้อมูลข่าวชิ้นนี้ เรื่องนี้จึงถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าค่ายอพยพบริเวณอำเภออุ้มผางอำเภอท่าสองยางของจังหวัดตากเนี่ยมันเป็นค่ายอพยพขนาดใหญ่ ซึ่งผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีการสู้รบบริเวณตะเข็บชายแดนไทย ด้านอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางของจังหวัดตากอยู่บ่อยครั้ง และในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็มีค่ายอพยพมีค่ายของผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งค่ายอพยพดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจาก UN ได้รับสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา แต่ว่าอยู่ๆนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็บอกว่าให้งดการช่วยเหลือเป็นเวลา 3 เดือน ก็ทำให้ค่ายอพยพทั้งหมดรวมทั้งสิ้นมีอยู่ประมาณสัก 9 แห่งนะครับ ก็คือได้ยุติบทบาทการเป็นโรงพยาบาลลงนะครับสำหรับผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในโรงพยาบาลขณะนี้ ทางผู้คนที่อาศัยอยู่ในค่ายเขาบอกว่าให้ถอดท่อออกซิเจนออกจากนั้นก็นำกลับบ้านว่าอย่างนั้นต่อไปนะครับ มันจะมีปัญหาต่อมาเยอะแยะมากมาย โรงพยาบาลในพื้นที่อำเภอท่าสองยางอย่างเงี้ยนะครับ จะต้องไปรองรับกับผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์ก็ตามนะครับ ก็จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอท่าสองยาง โรงพยาบาลอำเภอแม่สอด ปัญหาความวุ่นวายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้อง ในพื้นที่อำเภอพบพระอำเภออุ้มผางก็เหมือนกัน เมื่อมันไม่มีโรงพยาบาลแล้วเนี่ยจะทำยังไง ส่วนปมปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร อันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าผมจะอ่านข้อมูลในสื่อหนังสือพิมพ์ของBBC ไทยให้พี่น้องได้ฟังประกอบด้วยเพื่อจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในค่ายอพยพเหล่านั้น เดี๋ยวไปติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 องค์กรช่วยเหลือผู้ลี้ภัยบริเวณชายแดนไทยเมียนมา และเครือข่ายภาคประชาสังคม NGO บางกลุ่มต้องเผชิญกับความยากลำบากในการปฏิบัติการภายหลังรัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์สั่งระงับการให้ความช่วยเหลือด้านพัฒนาที่มอบให้แก่ต่างประเทศเป็นเวลา 90 วันว่าอย่างนั้น ไม่เพียงเจ้าหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้จะไม่ได้รับเงินเดือน และไม่รู้อนาคตในหน้าที่การงานของตนเอง แต่คำสั่งของผู้นำสหรัฐอเมริกายังส่งผลกระทบโดยตรงต่อการให้บริการด้านสาธารณสุข และการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ผู้หนีภัยจากการสู้รบ หรือที่ถูกเรียกว่าค่ายผู้ลี้ภัยจำนวนกว่า 9 แห่ง ที่ตั้งอยู่ชายแดนไทยเมียนมา บางคนท่อออกซิเจนถูกถอดแล้วกลับมารักษาตัวที่บ้าน สถานการณ์ล่าสุดในค่ายแม่ละ หนึ่งในผู้ลี้ภัยชาวเมียนมา ซึ่งไม่ประสงค์จะออกนาม ที่ทำอาชีพครูในค่ายแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก บอกกับ BBC ไทยว่าเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 18 นาฬิกาโรงพยาบาลทั้งหมด 3 แห่งในค่ายแม่ละ ได้ส่งผู้ป่วยทั้งหมด ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกกลับบ้านเพื่อรับการรักษาด้วยตนเอง โรงพยาบาลในค่ายแม่ละทั้งแผนกผู้ป่วยนอก OPD และแผนกผู้ป่วยใน IPD ปิดหมดเลย เขากล่าว ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในค่ายแม่ละผู้นี้บอกว่ามีผู้ป่วยสูงอายุจำนวนไม่น้อยกว่า 100 คน รวมถึงผู้ป่วยเด็กเล็กไม่ทราบจำนวน ได้รับผลกระทบจากการปิดโรงพยาบาลครั้งนี้ และยังระบุด้วยว่ามีผู้ป่วยบางราย ถูกถอดท่อออกซิเจน ออกก่อนถูกส่งตัวกลับบ้าน BBC ไทยได้พูดคุยกับผู้ลี้ภัยแม่ลูกอ่อนชาวเมียนมา ซึ่งไม่ประสงค์จะออกนามเช่นกัน ที่อาศัยอยู่บริเวณค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้ด้วย เธอบอกว่ารู้สึกกังวลอย่างมาก หลังจากที่โรงพยาบาลในศูนย์พักพิงบ้านแม่ละปิดตัวลง เนื่องจากตนเองต้องดูแลลูกสาววัย2 ขวบ และลุงอายุ 60 ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดและมักหายใจลำบาก โดยลุงของตนเองต้องทานยาเป็นประจำ เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอสามารถรับยาของลุงได้จากโรงพยาบาล โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ แต่หลังจากโรงพยาบาลปิดตัวลง เธอต้องซื้อยาด้วยเงินตัวเองในราคา 30 บาทต่อเดือน ทั้งนี้มีรายได้เพียงวันละ 50 บาท จากการรับจ้างเก็บผัก ตอนนี้เรามีปัญหา เพราะคุณลุงของฉันต้องกินยาทุกวัน แต่โรงพยาบาลถูกปิด ฉันไม่สามารถไปรับยาได้อีกต่อไป เธอบอกด้วยว่า ตนต้องดูแลสมาชิกครอบครัวอีก 10 คน ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พร้อมบอกว่าอาหารที่ได้รับมานั้นต้องนำมาแบ่งปันกันทานกับคนในครอบครัว เนื่องจากรายได้ที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต เพราะว่าในค่ายอพยพไม่ว่าจะเป็นที่อุ้มผาง ไม่ว่าจะเป็นที่ ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางของจังหวัดตากก็ไม่มีโรงพยาบาลแล้ว เมื่อไม่มีโรงพยาบาลแต่ว่า ผู้คนที่อพยพหลบลี้หนีภัยการสู้รบเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี่มีเป็นจำนวนมากพี่น้อง ผมเคยเดินทางไปที่นั่น เคยไปดูพี่น้องประชาชนคนกะเหรี่ยง คนพม่าในพื้นที่แถบนั้น ไปดูมาแล้วพี่น้องมีประชาชนคนพม่าคนกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเยอะมาก ทีนี้เมื่อมีประชาชนผู้ที่อพยพหลบลี้หนีภัยสงครามเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่มีโรงพยาบาล เมื่อไม่มีโรงพยาบาลจะทำยังไง เวลาเจ็บป่วยไปที่ไหน ตอนนี้นะครับทาง โรงพยาบาลอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ละมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางนะครับก็ต้องคิดให้หนักเพราะว่าปมปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยมันจะมาตกอยู่กับประเทศไทยแน่นอนพี่น้องตอนนี้นะครับเตรียมไว้เถอะงบประมาณเงินภาษีรายได้ที่พี่น้องประชาชนมอบให้กับรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกส่งเข้ามาดูแลมาเยียวยารักษาผู้เจ็บผู้ป่วย ซึ่งไม่ใช่คนไทย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ที่รู้ๆแน่ซึ่งข้อมูลข่าวชิ้นนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าทาง โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาได้ตัดการช่วยเหลือเป็นเวลา 90 วัน หลังจาก 90 วันเนี่ยเขาจะกลับมาช่วยเหลือเหมือนเดิมหรือไม่ อันนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ รัฐบาลไทยก็ไม่ทราบ แต่ที่รู้แน่ชัดนะครับว่าในพื้นที่ค่ายอพยพผู้ลี้ภัยบริเวณตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นทางอุ้มผางทางพบพระทางท่าสองยางเนี่ยได้ปิดตัวลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ที่มีอาการเจ็บป่วยต้องเดินทางไปรักษาพยาบาลในตัวอำเภอต่างๆ ที่ผมได้เอ่ยมา ก็จะมีปัญหาเพราะว่ามันจะมีผู้ป่วยเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างเยอะถามว่าเขามีสิทธิ์เข้าไปไหมถ้าหากมันมีการเจ็บป่วยจริงๆเนี่ยทางฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขานำผู้ป่วยเนี่ยส่งโรงพยาบาลอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดน แน่นอนชัดเจน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ทางผู้ว่าราชการของจังหวัดตากต้องเข้าไปดูแลปัญหาที่เกิดขึ้น หากมันมีความคืบหน้าอย่างใดแล้ว ผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ